วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกมืดไปหมดเลย เกอร์นั่งอยู่ตรงนี้ เกอร์ เกอร์ครับ เกอร์นั่งอยู่ตรงนี้ฝนตก ฝนตกฝนตกป้ามิ้งเลยหาอะไรทำในวันฝนตกค่ะ ป้ามิ้งถักพวงกุญแจ ถักพวงกุญแจน่ารักน่ารักค่ะ ถักโครเชต์ ค่ะ รับออเดอร์นะคะ ถ้ามีใครสนใจที่จะให้ป้ามิ้งทำส่งให้ ทักไลน์มาได้นะคะ ทักเฟซมาได้นะคะ อ่ะเป็นกิจกรรมวันหยุดค่ะ วันฝนตกเนาะ เกอร์เข้าบ้านอีกแล้ว เกอร์กลัวฝน เกอร์ครับ เกอร์ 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 เกอร์ครับ เกอร์กลัวฝนไหม เกอร์หันมา เกอร์ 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 จ้าเอ โอเค มีเพื่อนเป็น มีเพื่อน มีเกอร์เป็นเพื่อนนะคะ นั่งถักโครเชต์ไป ในวันฝนตก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถักไปเรื่อยๆ รับออเดอร์นะคะ ถ้ามีใครสน